เทคนิคในการเพิ่มพลังให้กับตัวเราเองนะครับทำตามนี้ครับ ก่อนนอนนะครับให้คุณเนี่ยอยู่กับตัวเองอย่างน้อย3นาทีครับคืออยู่นิ่งๆอ่ะไม่ต้องมีเสียงอะไรมารบกวน ไม่มีใครมารบกวน จะหลับตาหรือลืมตาก็ได้ครับ แล้วลองนั่งทบทวนดูซิว่า วันนี้เรามีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นในชีวิตบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องเล็กได้หมดครับ ขอให้มันเป็นเรื่องดีๆ อย่างเช่นสมมติว่าวันนี้มีคนซื้อน้ำให้เรากินฟรีอ่ะเพื่อนซื้อน้ำให้เรากินฟรี วันนี้มีคนช่วยถือแฟ้มในที่ทำงาน วันนี้ลูกค้าสั่งออเดอร์มากขึ้น อันนี้เป็นต้น อะไรครับ หรือบางทีเนี่ยเราตื่นมามีลมหายใจ วันนี้เราสุขภาพแข็งแรง วันนี้เจ้านายชมเราด้วย วันนี้ลูกค้าขอบคุณเรา อะไรครับที่เป็นเรื่องที่คุณจะขอบคุณได้ และเป็นสิ่งที่คุณจะนึกถึงมัน บางทีเนี่ยการที่เราทบทวนสิ่งดีๆก่อนนอน แล้วเราสร้างภาพที่ดีเนี่ยก่อนนอน เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปจำเรื่องที่มันไม่ดีอ่ะ อย่างเช่นไปจำเกี่ยวกับความขาดแคลน ความล้มเหลว หรืออะไรที่มันเป็นข่าวลบๆอ่ะจำสิ่งนี้ก่อนนอนเวลาที่คุณนอนไปแล้วคุณตื่นมา คุณจะรู้สึกเลยว่ามันอ่อนแรงอ่ะเวลาตื่นมานะครับ พยายามที่จะเห็นภาพดีๆ นึกถึงเรื่องดีๆ ก่อนที่จะนอนดีกว่านะครับ เพราะว่าสิ่งนี้เองเนี่ยก็จะทำให้คุณเนี่ยทรงพลังในตอนเช้าตื่นขึ้นมากระปรี้กระเปร่า และเวลานอนก็นอนหลับฝันดีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองเติมพลังแบบนี้ให้กับตัวเองดูนะครับ ใครคิดว่าทำได้พิมพ์ทำได้ครับ